นางก็เลยไม่ตุยอยู่ยาวเลยทีนี้ ได้แดดดีสวย แดดสวย สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยลมก็เย็น ใช่ ต้นมะขามอยู่ตรงไหนอยู่หน้าบ้านนั่นค่ะมะขามอยู่หน้าบ้าน ต้นมะขามดึกดำบรรพ์ ต้นมะขามอยู่หน้าบ้านยายค่ะต้นมะขามอยู่หน้าบ้านยาย โคราชก็ลมแรงมากๆพี่วันชัยสวัสดีค่ะพี่วันชัย พี่วันชัยสวัสดีค่ะ อะไรไม่ต้องร้อง ร้องทำไม ไม่ต้องร้องร้องทำไม เชียงใหม่หนาวเหมือนกันค่ะเชียงใหม่ต้องหนาวอยู่แล้วมันเมืองเหนือ เชียงใหม่เป็นเมืองเหนือค่ะต้องหนาวอยู่แล้ว มันไปสัมปากันเต็มเลย สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ มหาชัยเย็นมากๆ น่าไปเที่ยวนะเชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่น่าไปเที่ยว นี่ เชียงราย9องศาโอ้ เชียงราย9องศา มาช่วงนี้ดีค่ะ เสื้อมันสวยนะแต่มันใส่แล้วมันยังไงไม่รู้มันดูตัวเล็กไป มันดูตัวเล็กไป หน้าหนาวมาก แพรรี่สอนสติปัฏฐานสี่ได้ไหมทำไมต้องให้ดิฉันไปสอนนะ ทำไมจะต้องให้ดิฉันไปสอนนะ ทำไมจะต้องให้ดิฉันไปสอนนะสติปัฏฐานนะทำไมต้องให้ไปสอน ธรรมะไปศึกษาเอาเองก็ได้ไม่ต้องให้คนอื่นบอกทำไม เข้าใจไหม ไม่ต้องให้ดิฉันไปสอนหรอก ขอจอขอใจนะคะ ขอจอขอใจขอไอติมโคนหน่อยทุกคนขอไอติมโคนหน่อยยังไม่มีคนส่งไอติมโคนให้เลยเนี่ย ยังไม่มีคนส่งไอติมโคนให้เลยเนี่ย หืม หืม ไม่เอา ไปถามอาจารย์เบียร์นะให้อาจารย์เบียร์สอนนะ ไปถามอาจารย์เบียร์ดีกว่า ขอบคุณพี่คนมีน้ำยานะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเอามันลงหลุมอีที่บอกว่ามีแจ้งเตือนอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวมันจะโดนเอาลงหลุม เดี๋ยวมันจะโดนเอาลงหลุมค่ะ <laughs> สวัสดี 2,000 คนนะคะ อ๋อมันชอบไปปั่นตามช่องนั้นช่องนี้ มันชอบไปปั่น มันไม่มีอะไรอ่ะมันแค่ปั่น บ้านนี้ฉันมีกาด้วยนะทุกคน กินแซ่บขนาดนี้ กินแซ่บสิอ้วนนะเนี่ยตอนเนี้ย ก็มันหิวอะ วันนี้ขายอะไรคะขายปลาอินทรีไงบอกให้ไปสั่งกัน ไม่ยอมไปสั่ง ให้สั่งก็ไม่สั่งขี้เกียจขายละพอ เดี๋ยวไหนขยันอีกค่อยขาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรกันวะทำไมมันหูไวจังวะกูยังไม่ได้ยินอะไรเลย ไอ้ขาว ไอ้ขาว ดามมาหาแม่แล้วลงมา ดามลงมานี่มา ดาม มาหาแม่แล้ว ผมมันยาวแล้วมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ มันหยิกหยิก มันไม่ตรง แล้วขาวทำไมน่ะ ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยเห่าอะไร เห่าอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย ขอบคุณพี่คนมีน้ำยานะคะขอบคุณค่ะอุ้ยส่งให้เยอะมากเลย อ๋อทำไมงง ไม่รู้มันเห็นอะไรไม่รู้มันเห่า ดามาแม่ไหม มานอนกับแม่ไหม ฮะ มาป่ะเดี๋ยว ดามาเนี่ย <laughs> ใส่เกลือ เดี๋ยวคนเดี๋ยวดิฉันอุ้มเม็ดชาดำมา ดามานี่มา นี่มาเร็ว แม่มา มาอุ้มมา ไปเที่ยวมา ดำไปมาอุ้มมา อึ๊บไม่ อ้วนปุ๊กลุก เฮ้ยปุ้ยมันได้ยิน ปุ้ยมันได้ยิน ดำหนาวเหรอ ดำหนาวเหรอลูก ดำมีเสื้อฮู้ดด้วยเหรอ ฮะดำหนาวเหรอเนี่ย <laughs> ฮะ ดำใส่เสื้ออะไรทำไมมันเท่จังเลยเนี่ย ดำมีชุดกันหนาวด้วยเหรอ เออ ดำใส่ชุดกันหนาวเหรอ หรือว่าใส่เสื้อกันหนาว ฮะยายใส่เสื้อกันหนาวให้อะลูกอะ ใครใส่เสื้อกันหนาวให้ดำเนี่ย หู อุ้ย ใครใส่เสื้อกันหนาวให้ดำวะ โอ้ยมันแน่นจังเลยเนี่ยมันอ้วนจังเลย มันอ้วนจังเลยเนี่ย นะ มา ชาดำค่ะ ชาดำอ้วนตึบ ชาดำอ้วนตึบเลย กินเก่งที่สุด <coughs> ใส่แต่เสื้อนั่งลง นั่งลงนั่งกับแม่เนี่ยอยู่นี่แหละ นั่งลงลูกนอนลงนอนลง นอนลงครับ นอนลงครับบอม หนาวมัน หมานอนกันสบายเลยอะ แต่ดำเขาหล่อฟอร์มเขาดี เขาเป็น ลูกของ เขามีใบนี้ ใบเพชร พ่อเขาเป็นพันประกวดเป็นแชมป์ประกวด ฟอร์มดี สีช็อก สีช็อกโกแลต หนาวไหมคะไม่ค่ะอากาศเย็น อากาศเย็น เย็นมากกว่าหนาวไม่ค่อยรู้สึกหนาวค่ะรู้สึกเย็น นางเรียบร้อยนิ่ง อีกตัวไปไหนอยู่บนบ้านค่ะ อยู่บนบ้านค่ะอยู่บนบ้าน อยู่บนบ้านค่ะ นั่งขายปลาเนี่ยบอกให้ทุกคนไปช่วยอุดหนุนปลาหน่อย บอกให้ทุกคนไปช่วยอุดหนุนปลาหน่อย กดตะกร้าให้หน่อย กดตะกร้าให้หน่อยค่ะเดี๋ยวปักหมุดให้ ช่วยอุดหนุนปลาหน่อยดินั่งขายปลาไปด้วยคุยไปด้วยแป๊บหนึ่ง ขายปลาไปด้วยคุยไปด้วย แป๊บหนึ่งนะ นี่ ทุกคนใครอยากกินปลาอินทรีแดดเดียวไปบ้านนี้เลยที่ปักหมุดเลย ปลาอินทรีแดดเดียว400 กรัม399ไม่มีค่าเดินทางนะคะ เข้าไป ช่องที่ใส่ชุดสีเขียวเนี่ยมันมีตะกร้าอยู่ช่องแพรรี่ช็อปที่ปักหมุดนะคะมีตะกร้านะคะ สามารถเข้าไปกดตะกร้าได้เลยช่องแพรรี่ช็อป กดตะกร้าได้เลยค่ะเข้าไปกดตะกร้าได้เลยช่องแพรรี่ช็อป นะคะสามารถเข้าไปกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ ไปเลยจ้า ไปสั่งปลาบ้านนี้นะคะนั่นน่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ399ค่ะ399ฟรีค่าเดินทางนะคะ แต่เข้าไปกดในตะกร้านะคะเข้าไปกดตะกร้านะคะหน้าโปรไฟล์มันจะมีตะกร้าค่ะ กดตะกร้าและชำระเงินได้เลยหน้าโปรไฟล์มีตะกร้านะคะกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ กดตะกร้าและชำระเงินได้เลย ง่ายๆสบายสบาย ไปนี่ไปเลย ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยนะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะขอสักคนละ1ออเดอร์ก็พอนะคะที่ดูอยู่ ตอนนี้ รับได้อีกประมาณ40บ้านตอนนี้ยอดออเดอร์อยู่ประมาณ60เหลืออีก40บ้านสุดท้ายนะคะใครอยากกินปลาอินทรี ไปกดตะกร้าได้เลยจ้าไปกดตะกร้าได้เลยจ้าไปกดตะกร้าได้เลยจ้า ช่องแพรรี่ช็อปช่องแพรรี่ช็อป399ฟรีค่าเดินทางนะคะได้ปลาอินทรีประมาณ4ชิ้น ได้ปลาอินทรีประมาณ4ชิ้นค่ะ ไปกดตะกร้าได้เลย เข้าไปกดตะกร้าได้เลยนะคะ 1,900 คน กดตะกร้าที่ช่องแพรรี่ช็อปนะคะกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอสักคนละ1ออเดอร์ก็พอเนี่ยดูกันอยู่ตั้ง 1,900 คน ไปกดตะกร้าให้หน่อยนะคะ กดตะกร้าช่องแพรรี่ช็อปนะคะช่องแพรรี่ช็อปค่ะ กดตะกร้าได้เลย นี่ ไปเลยจ้ากดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย ไอ้โว้มึงจะกินกระดาษทำไม ทุกคนไปเลย ฝากอุดหนุนปลาด้วยนะคะไปกดตะกร้าให้หน่อยช่องแพรรี่ช็อปค่ะ ช่องแพรรี่ช็อปนะคะช่องแพรรี่ช็อปนะคะไปกดตะกร้าช่องแพรรี่ช็อปให้หน่อยค่ะไปเลยค่ะ 1,800 ท่าน ขอแค่คนละ1ออเดอร์ก็พอนะคะ ขอแค่คนละ1ออเดอร์ก็พอนะคะ ไปเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยจ้า 1,700 ท่านจ้า ไปเลยนะจ้า ขอแค่คนละ1ออเดอร์ก็พอจ้า399ฟรีค่าเดินทางนะคะเข้าไปกดได้เลยค่ะ โอเคจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปริญญาลูกแม่ค้านะคะขอบคุณค่ะ ตะกร้าอยู่ในช่องแพรรี่ช็อปนะคะช่องที่ใส่ชุดสีเขียวมีตะกร้านะคะเข้าไปหน้าโปรไฟล์แล้วสามารถกดตะกร้าได้เลยบ้านดูร่มรื่นจังแน่นอนอยู่แล้ว นี่ปักหมุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ปักหมุดเรียบร้อยแล้ว4 โมงอีกแล้วแป๊บเดียว ไปเลยไปเลย กดแบบไหนได้ส่งฟรีมีค่าส่งนิดหน่อยค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ399ค่ะ399 399นะคะ399ค่ะปลาอินทรีเป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จนะคะได้ไปพร้อมรับประทานนะคะ399เท่านั้นนะคะ399เท่านั้นนะคะไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ 1,700 ท่านนะคะไปเลยค่ะ ไปเลยจ้า ไปเลยค่ะ 1,700 ท่าน 1,700 ท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะเชิญเลยค่ะ ไปเลยไปเลย ได้ไปไม่ต้องอุ่นต้องเวฟก็ทานได้นะคะเพราะว่าปลาสุกแล้ว 100% ปลาสุกแล้ว 100% ค่ะปลาสุกแล้ว 100% ค่ะ เข้าไปกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะพี่เข้าไปกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะ ขอบคุณพี่มันนี่ช็อปนะคะ นี่สั่งปลาไปช่องนี้เนี่ยที่ปักหมุดเนี่ยสั่งปลาไปช่องนี้สั่งปลาอินทรีไปช่องนี้เลย นี่ที่ปักหมุดเนี่ยไปเลยช่องที่ใส่ชุดสีเขียวเนี่ยค่ะเข้าไปกดตะกร้าได้เลย ช่องที่ใส่ชุดสีเขียวเนี่ยค่ะ เข้าไปกดตะกร้าได้เลย เข้าไปกดตะกร้าได้เลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ จากไหนคะ พี่เข้าไปสั่งในเพจได้เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องรับออเดอร์ผ่าน Facebook อะค่ะให้ใครสั่งให้หน่อยนะคะ อ๋อมันไม่ของเราไม่มีปลายทางค่ะโทษทีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ไปค่ะทุกคน ลม ยืนยันอร่อย ยืนยันอร่อย ต้องสั่งต้องสั่งนะครับต้องสั่ง มันไม่หนาวอะค่ะลมเย็น ลมเย็นเย็นไม่หนาวมันไม่ได้แบบถ้ามันไม่มีลมมันก็ไม่ได้รู้สึกหนาวแล้วอะ มันจะอะไรมันจะหนาวเฉพาะตอนที่มันมีลม ปักตะกร้าเลยนี่ไงให้กดเข้าไปสั่งแล้วเนี่ยชุดบ้านสีเขียวอะพี่ณภัทร พี่ณภัทรจ๋าไปเลย เดี๋ยว สั่งปลาช่องนี้นะคะ นี่ไงเข้าไปสั่งช่องนี้ช่องนี้มีตะกร้านี่ แป๊บนึง สั่งปลาช่องนี้นะคะ นี่ไปเลยนี่399ค่ะ399 399ค่ะ399นะคะได้ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จ4ชิ้นแบบนี้เลยเนี่ยปักหมุดแล้วเข้าไปกดสั่งได้เลยในช่องแพรรี่ช็อปที่ปักหมุดนะคะมีตะกร้าเข้าหน้าโปรไฟล์มีตะกร้าเข้าไปกดตะกร้าในช่องแพรรี่ช็อปได้เลยค่ะที่ปักหมุดให้ตอนเนี้ย ที่เข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยหนูปักหมุดให้แล้วช่องที่ใส่ชุดสีเขียวมีตะกร้าค่ะ รบกวนนิดนึงนะคะรบกวนเข้าไปสั่งกันนิดนึงรบกวนนิดนึงใครสนใจใครอยากทานนะคะ จะได้รีบส่งออเดอร์ให้นะคะขอบคุณนะคะ รับออเดอร์ได้อีกประมาณแค่40ออเดอร์นะคะตอนนี้คนสั่ง60บ้านแล้ว60บ้านแล้ว60บ้านนี่เห็นไหม เหลืออีก40บ้านสุดท้ายไปเลยค่ะ เข้าไปกดเลยเข้าไปกดเลย เข้าไปกดเลยจ้าคุณพี่จ๋าเข้าไปกดเลยกดตะกร้าเลย กดตะกร้าและชำระเงินกดตะกร้าและชำระเงินง่ายๆเลยกดตะกร้าและชำระเงินเท่านั้น กดตะกร้าและชำระเงินเท่านั้นค่ะไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องอะไรมาก กดตะกร้าและชำระเงินได้เลยกดตะกร้าและชำระเงินได้เลย ไปเลยจ้า สั่งมาแล้วอร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า นี่มีคำสั่งซื้อใหม่อีกแล้ว ไปเลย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  ไปเลยกดเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะใช่กดง่ายๆเลยนะคะไม่ยุ่งยาก กดง่ายมากเลยนะคะไม่ยุ่งยากกดง่ายมากเลยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย กดได้ง่ายๆ2แพ็คขอบคุณมากค่ะ กดได้ไหมทุกคนกดได้ไหมนี่เดี๋ยวปักหมุดให้ ไปเลย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนี่แพรรี่ช็อปเข้าไปช่องนี้ที่หนูปักหมุดเนี่ยไปเลยแล้วพี่ก็ไปกดสั่งซื้อ ง่ายมาก แค่นี้ก็ได้กินปลาแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้กินปลาแล้วจ้าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยจ้าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยจ้า ไม่ยุ่งยากจ้าปลาชิ้นใหญ่มากใช่ใช่ใช่ พี่กดเข้าไปเลยกดเข้าไปในช่องเลยกดเข้าไปในช่องเลย กดเข้าไปในช่องเลย ง่ายมาก มีตะกร้าอยู่เสร็จแล้วพี่ก็ไปสั่งซื้อได้เลย มีตะกร้าอยู่พี่ก็ไปสั่งซื้อได้เลย พี่กดเข้าไปในช่องชุดสีเขียวเลย ไป กดเข้าไปในช่องชุดสีเขียวเลยพี่ก็จะได้กินเลย มีตะกร้ามีตะกร้าช่องแพรรี่ช็อปมีตะกร้า ตอนนี้ได้อีก38บ้านสุดท้าย38บ้านสุดท้ายสั่งมาแล้วอร่อยจริงปลาชิ้นใหญ่หมดจะสั่งเพิ่มค่ะโอเค ไปเลย อุตส่าห์มีตะกร้าให้แล้วเนี่ยสั่งง่ายๆเอ้ยทำไมไม่สั่ง นี่ไปเลยไปเลย นี่ไปเลย ไปเลยง่ายๆเนี่ยสั่งปลาช่องนี้นะคะเนี่ยไปเลยไปเลย ง่ายมากง่ายสุดๆ